Panadda CB ในหน้า ห้าสิบ สวัสดีค่ะ ขายโครงการสนามกอล์ฟที่ดินเนื้อที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสอง ไร่เศษ ทรัพย์ประกอบไปด้วย สนามกอล์ฟ สิบแปด หลุม ต้นไม้ใหญ่หลากหลายต้น บ่อน้ำขนาดใหญ่ สาม บ่อ ใช้พื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ค่ะ คลับเฮาส์และสปอร์ตคลับขนาดใหญ่ เนื้อที่ประมาณ หก ไร่ โครงการนี้ได้หยุดดำเนินการมาแล้วประมาณ สิบ กว่าปีค่ะ จุดเด่นของทรัพย์แห่งนี้คือ ท่ามกลางธรรมชาติพร้อมวิวทิวทัศน์เขาแบบพาโนรามาวิลล่าค่ะ location นะคะ สิบ นาทีถึงสวนเสือศรีราชา สิบห้า นาทีถึงท่าเรือแหลมฉบังนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง สี่สิบ นาทีนะคะ ถึงพัทยาบางแสนชลบุรี และ สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ถึงสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาระยองพัทยาค่ะ ณ ตอนนี้เราได้เสนองานขายตามสภาพของสนามกอล์ฟนะคะ คลับเฮาส์และสปอร์ตคลับต้อง renovate หรือปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทางเข้าออกของโครงการเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ แปด เมตรค่ะ ผ่านหน้าโครงการโดยรอบโครงการเป็นนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองและหมู่บ้านจัดสรร ที่ตั้งของทรัพย์นี้อยู่ที่ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ และเนื้อที่ที่ดินคงเหลือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่สองงาน เพราะว่าได้หักส่วนที่ตกอยู่ในบังคับภาระจำยอม เนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่และสามงานค่ะ ราคาขายจากเจ้าของขายเองพร้อมใบอนุญาตอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท หรือถ้าท่านใดสนใจที่จะทำโครงการหมู่บ้าน ทางเรามี Start Up Fitting ของวิศวกรมืออาชีพให้ชมจากตัวอย่าง ทางเราพร้อมแล้วที่จะรอตอบทุกๆคำถามของท่านผู้ชม ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ